อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับวันนี้เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันสงบจิตสงบใจที่จะฟัง การอ่าน ในสดุดีบทที่ ยี่สิบแปด ข้อเจ็ด พระยาเวห์ทรงเป็นกำลังและเป็นโล่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าจึงได้รับความอุปถัมภ์และจิตใจของข้าพเจ้าก็ปิติยินดี ยิ่งข้าพเจ้าจะขอบพระคุณพระองค์ด้วยบทเพลงของข้าพเจ้า มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสี่ เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว สดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อสามข้อสี่ เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ พระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะในพระเจ้า ข้าพระองค์วางใจ ข้าพระองค์จะไม่กลัวเนื้อหนังจะทำอะไร ข้าพระองค์ได้ ปฐมกาลบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบห้า นี่แน่เราจะอยู่กับเจ้า และจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนฝ่าเราจะได้ทำสิ่งซึ่งที่เราพูดไว้ สำเร็จ อาเมน ให้เรามา ฟังในคำ ป่าวประกาศ คำป่าวประกาศ ชัยชนะเหนือพญามาร ข้าพเจ้าประกาศยืนยันต่อซาตานด้วยตัวข้าพเจ้าเอง ตามที่พระวจนะได้กล่าวถึงสิ่งที่พระโลหิตได้กระทำเพื่อข้าพเจ้าโดยพระโลหิตของพระเยซู ข้าพเจ้าได้รับการไถ่ออกมาจากเงื้อมือของพญามารโดยพระโลหิตของพระเยซู ความบาปทั้งสิ้นของข้าพเจ้าได้รับการอภัย พระเยซู ขออภัยนะคะพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของ พระเจ้าได้ชำระข้าพเจ้าให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นอย่างต่อเนื่องโดยพระโลหิตของพระเยซูข้าพเจ้าได้รับการพิสูจน์ว่าถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมราวกับว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำบาปมาก่อน โดยพระโลหิตของพระเยซูข้าพเจ้าได้รับการชำระ จากบาปให้บริสุทธิ์และถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้าร่างกายของข้าพเจ้าเป็นพระวิหาร ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับการไถ่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูซาตานไม่มีที่อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้ามันไม่มีอำนาจเหนือข้าพเจ้าโดยพระโลหิตของพระเยซู อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองเราให้เรานั้นได้เชื่อมั่นในพระองค์ที่จะเดินไปกับพระองค์ไม่ต้องกลัวสิ่งใดพระองค์จะทรงปกป้องเราให้เราปลอดภัยจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่วต่างๆพระองค์ให้เรานั้น ที่จะเดินตามทางของพระองค์ทิ้งภาระหนักหมัก ไว้ พระองค์ทรงตรัสว่า สำหรับวันนี้ก็มีภาระหนักอยู่แล้วให้เรานั้นที่จะไม่คิดถึงว่าพรุ่งนี้เราจะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะวันนั้นยังไม่มาถึงพระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงชำระเราโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้ พวกเราทุกคนได้ปราศจากบาปทำให้บริสุทธิ์และถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้าร่างกายของพวกเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้รับการไถ่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ซาตานไม่มีที่อยู่ในร่างกายของพวกเราทุกคนมันไม่มีอำนาจเหนือพวกเราโดยพระโลหิตของพระเยซู พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกเลี้ยงดูลูกทุกคนปกป้องคุ้มครองทุกคนให้มีความสุขมีกินมีใช้ไม่อดอยากตลอดมาลูกๆทุกคน ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอพระองค์จงเมตตาต่อข้าพระองค์ทุกคน ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรง สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกของพระองค์ที่จะทรงเมตตาเลี้ยงดูให้ ลูกทุกคน ด้วยความรักด้วยความเมตตาเลี้ยงดูลูกทุกคนที่จะอยู่ ใน ความเมตตาขององค์ขอทรงอวยพรให้ลูกทุกคนหลุดพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ขัดสนและขาดอยู่ในครอบครัวของลูกทุกคน ขอพระองค์ทรงเลี้ยงดูอย่าได้อย่าให้ลูกทุกคนได้ขัดสนขาดสิ่งใดเลยขอให้การเงินในชีวิตของลูกทุกคนในทุกครอบครัวสิ่งที่ ลูกทำในการงานการเงินทุกอย่างขอให้อยู่ในการดูแลของพระองค์ ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อและไว้วางใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองลูกเลี้ยงดูลูกทุกคนมาจนถึงทุกวันนี้ลูกทุกคนจะเชื่อและ เดินตามทางของพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะออกไป แจ้งข่าวประเสริฐของพระองค์ให้กับทุกคนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนเจิมปากเจิมลิ้นของลูกทุกคนที่จะไปแบ่งปันให้ผู้ที่ไม่รู้จักพระองค์ให้เขารู้จักพระองค์ที่เขาจะเปิดตาใจของเขาให้เห็นความอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ